ทำรสจากองุ่นผสมสตรอเบอรี่
อืม
ไปไปเอามานะเดี๋ยวค่อย มันสับๆไปเรื่อยๆแต่มันจะแข็ง
เออ
Dutch Kung ฝากกด subscribe ช่อง Dutch Kung ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำไอติมผัดจากนมรสบลูเบอร์รี่กันนะครับ
ครับเอาเดี๋ยวน้องดัดแกะนมแล้วเทลงกระทะไอติมผัดเลยนะครับ
กัน นี่
ด้านใต้ของเราจะใช้เป็นน้ำแข็งแห้งนะครับ แล้วก็เอาถาดมาวางแบบนี้ถาดสแตนเลส เย็นมากเลยลูก
ไหนอะ
ลองจับดูสิ
ว้า
เย็นไหม เย็นไหมเมล
เย็น
เหมือนในตู้เย็นเลยเนาะ
เย็น เย็น
โอ้โห เดี๋ยวดูนิ้วติดเดี๋ยวดูนิ้วติด
พี่จ๊ะ เย็น มันเท่ากัน
เอาพ่อตัดให้แล้วน้องดัดเทครับ ค่อยๆเทนะ
อืมเฮ้ยนมชมพู
อ่า เสร็จแล้วเรารอเอาพอก่อนลูก
พอกันพอกัน
อ้าว หนูลองผัดเลย
มันแข็งอะ
ไม่พ่อช่วยขุด ไม่ขุดให้
มันเริ่มแข็งทุกอัน
โอ้ย แข็งเป็นแผ่นเลย
อุ้ยไอติมผัดเลย
เอาให้ลูกขูด ถ้าต้องขูดแรงๆหน่อย
อืม
เร็วขอหน่อย
อ๋อ พี่ดาเขาจะทำแบบในคลิปใช่ไหม ไอติมผัด เอาไหนลองทำนี้เขาทำยังไง <laughs> นะเขาต้องใส่ผลไม้สับ
อุ้ย แข็ง
แข็งแล้วลูก ลองตักกินดิ อร่อยยัง โอ้ย ตรงนี้เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ
อุ้ยแข็งมันแข็งมากเลยนะ
ให้น้องเมลช่วยขูดด้วยลูก
มันแข็งนะ
พี่ดัดลองกินละ
ลองกินด้วย
เป็นไงบ้าง
เหมือนนม
อืม ก็มันเป็นนมแหละลูก
เออหือนม challenge อร่อยมาก
ไม่เอา
มันแข็ง
อร่อยมากเลยนะครับ
อร่อย
อุ้ย เป็นแผ่นเลย
ให้สับอะ
โอ้โหพ่อค้าไอติมผัดนะครับ เออต้องเอาผลไม้มาใส่ด้วยเมลมีผลไม้อะไรบ้างที่บ้านอะ มีไหม
หนูมี
สตรอเบอรี่เหรอ
เออมีแค่สตรอเบอรี่
มาใส่ดิ
ไปหยิบมาใส่สองลูก
เอามาดิ
ลูก
เออเอามาดิ
พี่ดัดจะได้ทำไอติมสตรอเบอรี่ให้ ไปหยิบมาปะ
เนี่ยทำรสจากองุ่นผสมสตรอเบอรี่
อืม
ไปไปเอามา เดี๋ยวค่อย
ต้องสับๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะแข็ง
เออ โหอย่างนี้เปิดร้านขายได้เลยนะเนี่ยเก่งขนาดเนี้ย <laughs> โอ้โหรัวมาก เดี๋ยวแม่ไปหาเกียงให้รอแป๊บหนึ่ง นี่นะคะแม่หาเจอแล้วแต่ว่ามีอันเดียวอ่ะที่ร้านเขาต้องใช้สองอันใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไรลองดูอันนึงก่อน รูดรูดรูดอันนี้ระวัง
ใช้สองอันเลย
แล้วหนูลองรูดแบนๆละม้วนนี่ได้ไหม โอ้ยโอ้ยดัดชอบเลย <laughs> ใช่ป่ะอยากเป็นตอนนั้นแม่ถามน้องดัดนะคะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรน้องดัดบอกอยากขายไอติมผัดอยากทำแบบเนี้ยใช่ไหม
อืม
อืม เดี๋ยวทำเก่งเดี๋ยวเปิดร้านขายเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอสตรอเบอรี่น้องเมลนะคะน้องเมลไม่รู้ไปเอาถึงไหนยังไม่มาเลย เอาอะไรมาแทน ชมพู่ <laughs> เมลบอกสตรอเบอรี่เมลกินหมดแล้วนะคะโอ้ยงั้นไม่ต้องใส่ดีกว่านะลูกนะชมพู่อะไรจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
เข้านะ
เข้าเหรอเมลกินเหรอ
เข้ามา
<laughs> กินชมพู่ไปอย่างเดียวนั่นแหละแล้วก็ตักไอติมกินไม่ต้องเอามาผสม
อยากผสมให้มันอร่อย
หึ
อยากผสมให้มันอร่อยแล้วก็ทุบทุบทุบ
มันไม่อร่อยหรอก กินชมพู่อย่างเดียวอร่อยกว่า
ผสมไอติม
เอออ่ะแล้วก็ตักไอติมกิน เป็นไง ไม่อร่อย <laughs> ดูหน้า อร่อยไหม
อืม
เอออะไร อร่อยเปล่าบอกป้าดิ บอกตรงๆเลยอร่อย
ไม่อร่อย
<laughs> บอกแล้ว ผสมไอติมมันไม่อร่อยมันไม่เคยมีไอติมรสชมพู่เลยนะ ถ้าอร่อยคนเขาทำไปแล้วเมล เดี๋ยวพี่เออดูพี่ดัดพี่ดัดทำเป็นสี่เหลี่ยมได้แล้วเว้ย
ตัดเอา
พี่ดัดเปิดร้านขายเมลเป็นคนซื้อ
นี่ไง
เมลตักริมๆได้อย่าไปยุ่งกับสี่เหลี่ยมของพี่ดัด อ่ะเดี๋ยวเมลตักกินนะช่วยช่วยกันกินกับพี่ดันนะคะ
ไม่ใช่หนูจะเล่นแล้ว
ค่ะ
อ่ะบอกลาเพื่อนๆก่อนเร็ว
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บาย บ๊ายบาย มิวยา